สวัสดีค่ะหลังจากที่ทำความสะอาดปรับสภาพแล้วก็ใช้เซรั่มต่างๆลงไปช่วยดูแลปัญหาผิวในชั้นลึกแล้วเนี่ยนะคะขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการใช้มอยเจอไรเซอร์นั่นเองค่ะหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะก็ใช้เซรั่มแล้วนี่ทำไมยังต้องใช้มอยเจอไรเซอร์อีกนะคะเป็นขั้นตอนที่สิ้นเปลืองเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการใช้เซรั่มเนี่ย มันเป็นการดูแลปัญหาผิวที่ชั้นลึกนะคะแล้วเซรั่มเนี่ยจะไม่สามารถให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้อย่างเพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นการใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยจึงเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากเพราะว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยนะคะนอกเหนือไปจากให้ความชุ่มชื่นกับผิวของเราแล้วเนี่ยยังเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวของเราจากมลภาวะต่างๆอีกด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาพูดกันในวิดีโอนี้นะคะคือตัวนี้ค่ะ Jenny Sweet Snail เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Filler Cream นะคะที่ด้านหลังกล่องเนี่ยระบุไว้นะคะว่ามีคุณสมบัติทั้งในเรื่องของ Whitening แล้วก็ Anti Wrinkle ด้วยนะคะคือหากใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะจะช่วยให้ผิวคุณเนี่ยดูกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำที่เกิดจากสิวนะคะลดเลือนริ้วรอยยกกระชับผิวขจัดเซลล์ที่ไม่สมบูรณ์ออกไปแล้วยังช่วยเก็บกักความชุ่มชื่นให้ผิวดูนุ่มเรียบเนียนใครที่มีรอยแตกลายรอยแผลเป็นนะคะหรือว่าถูกแดดทำร้ายมานะคะตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยได้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะยังไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยเพราะว่าหลายๆคนพอได้ยินคำว่า เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นเมือกหอยทากคงแบบเหนียวมากเพราะจากที่เคยเจอมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีความหนึบพอสมควรแล้วนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่พิมทดสอบแล้วเนี่ยนะคะยืนยันรับประกันได้เลยว่าตัวนี้ไม่เหนียวแน่นอนนะคะตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่มีส่วนผสมของเมือกหอยทากถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเขายังมีส่วนผสมจากพืชธรรมชาตินะคะแล้วก็สมุนไพรที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าคุณดูมีสุขภาพดีกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะและส่วนผสมจากไฮโดรไลซิสคอลลาเจนที่จะทำให้ผิวคุณเนี่ยดูเนียนนุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะตัวกระปุกผลิตภัณฑ์จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเปิดออกมาครั้งแรกกรีดร้องด้วยความน่ารักเพราะว่ามันเป็นสีชมพูที่เป็นแบบ มันเงาอย่างเงี้ยค่ะน่ารักสุดๆนะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บด้านในจะเป็นแบบนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปั๊มนะคะเป็นปุ่มปั๊มสามารถจะกดปุ๊บผลิตภัณฑ์ก็จะ ขึ้นมาจากด้านบนนะคะซึ่งเวลาใช้เนี่ยปกติก็กดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปั๊มนะคะแล้วก็กระปุกของเขาเนี่ยเป็นลักษณะกระปุกแบบสูญญากาศด้วยนะคะคือจะค่อยๆดันขึ้นหลังจากที่คุณใช้จนหมดแล้วเนี่ยคุณก็มั่นใจได้ว่าเขาหมดนะคะไม่ต้องมาเคาะเพื่อเปิดอีกทีนึงนะคะนี่จะเป็นหน้าตาของเขาทีนี้เนี่ยพอดูตรงนี้แบบทำไมต้อง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำไมไม่ร้อยทำไมก็ไม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะพี่มีข้อมูลตรงนี้มาเพิ่มให้ด้วยนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเมือกหอยทากที่มีในปริมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับผิวนะคะหากมีปริมาณมากกว่านั้นเนี่ยจะทำให้เนื้อครีมเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปได้นะคะเขาจึงได้ต้องมีส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมร่วมด้วยนะคะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในด้านอื่นๆด้วยมาลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่เหนียวแน่นอนปกติพิมจะใช้วิธีการปาดแบบนี้นะคะปาดขึ้นมาเลยนะส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้นะคะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะและพิมก็ชอบมากเพราะว่ามีฝาปิดด้วยเป็นแบบปั๊มด้วยนะคะทำให้ใช้สะดวกแล้วก็สะอาดนะคะอ่าปิดอ่าสำหรับเนื้อครีมนะคะ ให้ดูกันชัดๆว่าไม่มีความเหนียวแน่นอน ไหมปกติถ้าเกิดว่าเป็นครีมเมือกหอยทากทั่วไปนะคะ พอดึงออกมาแล้วจะมีความหนึบนิดนึงอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อครีมธรรมดาเลย สามารถจะลงบนผิวได้ปกติพิมก็จะเริ่มลงที่แก้มก่อนพิมมักจะลงตรงบริเวณที่มีพื้นที่เยอะๆนิดนึงเนี้ยนะคะ แล้วนวดตัวนี้เนี่ย เมื่อคุณใช้แล้วนะ จะรู้สึกได้เลยถึงความนุ่มนะคะเป็นครีมตัวหนึ่งที่ผิดคาดตอนแรกคิดว่าต้องเหนียวต้องหนึบแล้วก็ต้องซึมยากนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยทั้งนุ่ม สบายผิว แล้วก็ซึมอย่างรวดเร็ว อย่าลืมที่จะลูบมาลงที่คอด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ไม่มากเกินไปสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวผสมนะคะแต่ถ้าเกิดคุณมีผิวมันมากๆพิมแนะนำว่าอาจจะค่อยๆเช็คปริมาณนะคะว่าปริมาณขนาดไหนที่เหมาะกับผิวของคุณนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้ไปแล้วนะคะพิมก็มีโอกาสได้อ่านที่ตรงข้างกล่องนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้มีเป็นตรงที่เหลือในส่วนของภาษาไทยมาให้นะคะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนผสมของเบนโซฟีนอลนะคะไม่มีสีไม่มี mineral oil นะคะไม่มีเอทานอลแล้วก็ไม่มีสารกันเสียอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แพ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็สามารถจะมั่นใจได้ตอนนี้เพียงแค่พิมพ์ไปแวบไปอ่านห้าสิ่งที่เขาไม่มีในครีมตัวนี้นะคะตอนนี้เนี่ยครีมก็ซึมลงไปแล้วเรียบร้อย นะคะ ให้สังเกตนิดนึง ทำให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็มีความยืดหยุ่น ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะคุณสามารถที่จะทาหนาๆในเวลากลางคืนนะคะเพื่อใช้แทนเป็น overnight mask ได้อีกด้วยค่ะสำหรับคุณคุณที่ทาครีมตัวนี้ในช่วงเวลากลางวันนะคะก็อย่าลืมที่จะทากันแดดตามไปด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะขนาดบรรจุหนึ่งกระปุกเนี่ยมีขนาดบรรจุถึงห้าสิบกรัมนะคะราคาที่อยู่ข้างกล่องเนี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ราคากระปุกละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะที่ร้าน Watsons EveandBoy แล้วก็ Ogengi ค่ะ สำหรับคุณสาวๆที่จะต้องแต่งหน้าหลังจากที่ใช้ครีมตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลใจเลยเพราะตอนนี้เนี่ยของพิมผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะหลังจากที่ทาครีมตัวนี้อยากจะให้ดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยคือแห้งไปกับผิวเลยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งที่จะแต่งหน้าตามนะคะไม่มีความมันค้างเอาไว้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพิมต้องขอตัวไปก่อนค่ะแล้วเราพบกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ